สวัสดีครับท่านผู้ชม จารเจียง ชาแนล วันนี้จะพาไปที่แพร่ อำเภอลองครับ ไปดูวิธีการ ทำเมนู ส้างวม <laughs> ไปลองดูนะครับ ซ่า ส้างวม <laughs> งองู วอแหวนมอม้างวม อืม ใบงวม อืมจะค้ำกัน อร่อยเด้อ <laughs> แซ่บนัวเด้อ อืม ต้มๆนิดนึงเปรี้ยวๆเนาะโอเคครับ เดี๋ยวตามไปดูวิธีการทำ มันจะเป็นยังไงตามมาดูครับ <laughs> อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ใบงวมเจ้า
ใบงวมอ๋อ
เอาไปซา
ซา
ค่ะก็เรียกว่าซา
เออ ซาใบงวม
เอ่อซาก็ได้ยำก็ได้เรียก
ครับ
เอ่อ
อืม ซ่า วิธีการก็เดี๋ยวพาไปดูเนาะ
อ่า
ว่ามันจะเป็นจะได
จ้า
ลำก่ออี เอา ซ่าเอาเอาน้ำพริกใส่เอาไปตำน้ำพริก เอาซอยใส่ใช่ไหม
จ้า
เอามาใส่ผสมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูนะครับ ส้างวมจะเป็นจะไดตามมาดูครับ <laughs> เออใบงวม
ย่าชื่อสังวร
ยายาสังวรเนาะ
พรหมพาย
เอา อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุหกสิบสามปีค่ะ
หกสิบสามครับ
ค่ะ
โอ้ยังทำกับข้าวให้ลูกให้หลานอยู่เนาะ
ถ้ามาถ้ามาให้บอกก่อนแล้วนั่งกินเลยค่ะ
ไม่ มาไม่บอกกะจะได้ตื่นเต้น
มาถึงได้กินเลย
เออ
ก่อน
นี่คือใบงวมสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเอาล้างดีๆแล้วก็มาซอยมาหั่นนะครับ หั่นเป็นฝอยๆนะครับ เพื่อจะเอามาซ่า ส้างวมเนี่ยเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับเป็นอาหารพื้นบ้านนะ ของชาวทางเหนือนะครับโดยเฉพาะจังหวัดแพร่และอำเภอลองนะครับ หั่นเป็นฝอยๆนะครับแล้วก็เอามาแช่น้ำล้างล้างให้สะอาดอีกทีนะครับ แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำอ่าอันนี้เป็น ล้างแล้วหั่นแล้วนะครับ
ล้างแล้วลูก
อ๋อล้างแล้ว
จะให้มาจัดน้ำ
งวมใบงวมสดๆนะครับ อ่าฮะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไรอย่างก็
เมนูส้างวม
ส้างวมนะครับท่านผู้ชมครับ หากิน มัน
กินยาก
หากินยากเนาะเป็นอาหารพื้นบ้าน
เออ เออเป็นอาหาร
ปีหนึ่งมันออกครั้งหนึ่งเหรอฮะ
จ้าปีนึงออกครั้งนึง
นี่ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง นี่ลักษณะ
ลักษณะ
ใบใบงวมโอ้ไม่ได้เขาเรียกว่าใบมันปะ
ใบงวม ฮะเนี่ยใบงวม
ใบงวมเหมือน
ฮะ
ผักกระถินเนาะผักเกษตรผักกระถินมันเฮา ปักมันอืม
ถ้าว่าเหมือนเหมือนเนี่ยแม่ว่าไง
ลูกแก่ๆไหมลูกแก่ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ลูก
อันนี้ไม่ไปแก่
ยังไม่แก่
มันไม่แก่ค่ะ อันนี้กำลังกิน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเล็กเกินนะมันออกฝาดฝาดหน่อยมันไม่เปรี้ยว
ครับ อ๋อต้องเปรี้ยวเลยเนี่ย
มันออกเปรี้ยวนิดนิด
รสชาติจะเปรี้ยวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอ้โหเนี่ย
ออกเปรี้ยวนิดนิดแต่ถ้าใส่น้ำร้อนเปรี้ยวแน่
อืม ครับเฮ้ย
ต้องให้น้ำมันอุ่นๆเนี่ยเดี๋ยวไป
เอาด้านร้อนนี่ เปรี้ยวอีก
อันนี้มันเปรี้ยว มันออกเปรี้ยวเขาเอาไปแกงใส่ปลาได้ค่ะ
อ๋อ ครับอ่ะโอโอโอแป้เด้อโอแป้เออ
สร้างหอม
เออ อ่ะฮะ
ก็ใส่ข่าตะไคร้
อืม
หัวหอมกระเทียม กระชายหน่อย
ครับ
แล้วก็มีปลาร้า
อืม
กะปินิดนึงปลาร้าหน่อยกะปินิดนึง
ครับ ปลาร้านัวก่อน
ปลาร้า
นัวเนาะ
เออนัว
ครับ แล้วเอามาปั่นใส่ด้วยกัน
ปลาร้า เอามาปั่นต้มก่อน
อ๋อต้มก่อน
เอาไปต้มรวมกันให้เนี่ยพริกด้วยนะพริกแห้ง
อ่ะฮะ อ๋อพริกแห้งด้วย
อ่าพริกแห้งใส่ตามที่ว่าเราจะเอาเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ดนิดนึง ครับ
อยู่ที่ใจเราว่าจะเอาเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย
อือหือ
ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พอดีที่ว่าเราจะกิน
ครับ
เสร็จแล้วเอาไปต้มสักพักนึงก็เอามาปั่น
อืม
ปั่นเสร็จเราก็เอามาผสมกันเสร็จเรียบร้อยก็มาตั้งไฟให้ร้อนก่อนให้เดือด
ครับ อ่าให้เดือด
ตั้งไฟให้เดือดก็ไปทำให้อุ่น
โอ้มัน
อุ่น
เหลืองอุยหุยนะสีทอง
ๆ
ดำอุยเหลืองอุยหุยเลยครับ
เออ
เหมือนน้ำขนมจีนเลย
เหมือนกัน
อืมเป็น
อันนี้ก็เรียกน้ำยาป่า
น้ำแต่
แต่ไม่ไม่ใส่กะทิอย่างเดียวนะ
แต่เราถ้าเราใส่กะทิลงไปจะเป็นน้ำยาทันที
อ๋อคล้ายกัน อันนี้มีปลาทูด้วย
มีปลาทูด้วยค่ะใส่ปลาทู
เออ มีปลาทูด้วยใส่ปลาทู
ค่ะ ใส่ปลาทู
ปั่นให้ละเอียดแล้วก็มัน
ค่ะ
เออมัน
เนี่ย
มัน
กินแล้วอร่อยนะ
อืม ครับ ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็โอ้โห
ค่ะ
เราได้มาเมืองแป้นะครับ
จ้า
เมืองแป้เดี๋ยวอำเภออย่างก็อำเภอร้องกัน
อำเภอลอง
อำเภอรองอืม
แต่บ้านบ้านก็ทำไม่เหมือนกันนะ
อันนี้อันนี้อันนี้แม่ทำมากี่ปีครับเนี่ย
อืมแม่ก็ทำมาเรื่อยๆกินมาแต่เล็กๆไง
ตั้งแต่สมัย เล็กๆปู่ย่าตายายคุณเนาะ
เออ ค่ะ
อ๋อสูตรนี้เลยโอ้โหดั้งเดิมนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น
จะ จะ
ทำน้ำซ่างวม
แต่บางบางคนเขาก็ทำแบบง่ายๆเขาไม่ใส่กระชายนะ
ครับ
เขาจะใส่ข่าตะไคร้แล้วตำตำพื้นบ้าน
อืม การการทำก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่แต่ว่าเออเครื่องเยอะไม่เยอะเนาะ
ตำ ไม่เหมือนค่ะแล้วแต่คน อ่าแล้วแต่แล้วแต่
นิดนิด
เอาเปรี้ยวนิด
อ๋อซ่า
ๆแล้วตัวตัวใบเนี้ยมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วถ้าแกงส้มแกงอะไรเนี่ยเราไม่ต้องใส่ส้มไง
ครับ อืม มัน
แต่แกงปลานะ
มันเปรี้ยวอยู่แล้ว
จ้ะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
เปรี้ยวแบบอลัมลำเปรี้ยวอร่อย
เปรี้ยวเปรี้ยวแบบกลางๆแบบไม่เปรี้ยวปี๊ดไม่เปรี้ยวอะไรเออ
ไม่ใช่ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะครับ
เอามายำ
อ๋อเอามาย
เนี่ยเขาเรียกยำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผสมน้ำก็คือเรียกยำแล้ว
ำอืมอืม อันนี้ก็เป็น เครื่องแกงก็ว่าได้ครับเครื่องยำก็ได้น้ำยำนะครับ ก็มีกระชายมีพริกแห้งมีหัวหอมหอมแดงเอาไปต้มนะ กระเทียม ต่างๆเหล่านี้เอาไปต้มแล้วก็เอามาปั่นนะครับไปดูกันครับ
อันนี้เครื่อง
เครื่องมันนะครับ
เครื่องมัน
อ่าเครื่องมัน
แม่แม่พูดเหรอ มันมีอย่างห้องมันมีอย่างห้อง
<laughs> เครื่องของมัน
มีอะไรบ้างอ่ะที่ที่อยู่ในเมื่อกี้น่ะ
อ๋อหัวหอมกระเทียมพริกข่าตะไคร้กระชาย
ปั่น
อ่า
เอามาปั่น
เดี๋ยวย่าเอาฝาไว้
ต้มทุกอย่างนะครับแล้วเอามาปั่น ปั่นรวมกันนะครับก็จะละเอียดนะปั่นให้ละเอียด นะครับ ปั่นเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไป ตั้งไฟให้ร้อนนะครับ ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะเป็นน้ำยำนะครับน้ำซ่าต่อไปครับ เสร็จแล้วเราก็เอาที่เราซอยไว้คืองวมซอยมาแล้ว
ต้นหอม ใส่รวมกันแล้ว
รวมกับผักชีต้นหอมเนี่ยครับ
ต้นหอมก็หั่นเหมือนกัน
ก็เอามารอเพื่อจะเอาน้ำที่เรายำตั้งไฟตะกี้นะครับ
นี่กำลังผสมนะครับ
เอามา
ตักน้ำที่เรา
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วมาปั่นเรียบร้อยมีกระชายมี
พริกมีหอมหอมกระเทียม
พริก มีหอมหอมแดงกระเทียมมาปั่นรวมกันต้มก่อนนะต้องมาปั่น แล้วก็เอาใบ เอาใบงวมมา
ไปงามผักชีต้นหอม
ครับ ไอ้น้ำนี้ต้องอุ่นๆนะครับอย่าให้มันเดือด
อย่าให้มันร้อนจัด
อย่าให้ร้อนมากใช่ไหมครับ
อ่าอย่าให้มันร้อนจัด
เออเนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นงวม
ลองชี้ลองชี้
ชิมเลยครับ
อ่าเอาเอา
โอ้แม่ชิมเลยเนาะ
<laughs>
อืม อืม <laughs> แปลกๆเออ
แปลก
เปรี้ยวๆกลม
ๆเออ ถ้าเราน้ำร้อนจัดมันจะเปรี้ยวจัดเออมันเปรี้ยวกลมๆเลย
ๆอืม อืม นี่กลมกล่อม
เออแต่เดี๋ยวกินขนมจีนได้อ่าลองอีกทีอร่อยลองที
อร่อยวะ อร่อยเฉยเลยอ่ะ
อ่า อืม
กินขนมจีนก็ได้
อ่า
อืมกิน เฉยๆก็ได้
กินเฉยๆก็ได้กับข้าวอ่า
กับข้าวก็ได้ อืม
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับดูหน้าตาของน่ากินนะครับมี
อะไรที่
นะครับ
นะครับ
ใบงวมผสมดูด้วย งวมนะงวม <laughs> งวมผสมดูด้วย
อธิบายไม่ถูกว่ามันคือ
โอ้มันจะอร่อยแซ่บนัวมันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ นะเรามี วันนี้มี ขนมจีน เหมือนน้ำขนมจีน น้ำยาป่านะครับ เดี๋ยวเราจะชิมกันว่า
ขนมจีนด้วย
กินกับ ขนมจีนจะเป็นอย่างไรนะฮะ <laughs> ลอง ลองไปชิมดูครับท่านผู้ชมครับตามมาครับ เดี๋ยวจะสาธิต นะครับกินกับ ไออันเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกซ่าส้างวม ขนมจีน นี่มีขนมจีนด้วย ชิมหน่อยละชิมก่อน ชิมสองอัน อืม แล้วก็เอาเนี้ยใส่ เหมือนน้ำขนมจีนเลยน้ำขนมจีน แต่มีใบงวมครับท่านผู้ชมครับมีใบงวมผสมอยู่นี่ ก็มีผักมีถั่วสักหน่อย นี่ ชิมดูสิ <laughs> อร่อยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะเดี๋ยว อร่อยเอายัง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  เดี๋ยว อืม มันเผ็ดอุ้ยเผ็ด เปรี้ยวโดยไม่ใส่มะขามอะไรเลยนะ นะ แซ่บเหรอเฮ้ย แซ่บเสยเลย ไม่ได้ใส่ของเปรี้ยวเลยเนาะอืม อืมอืมอืม อันนี้ กินกับข้าวเยอะก็ได้เนาะ อันนี้เรามีขนมจีนก็เลยเอา มากินขนมจีนอืม อืม ท่านผู้ชมครับมันหากินยากนะ มีอยู่ที่เมืองแป้นะ จังหวัดแพร่นี่อยู่อันนี้ตอนนี้อยู่ที่ ลองอืม ยายทำให้ดู ก็เลยชิมซะอืมอร่อย เอาแวะมา ที่ลองหรือแป้นะครับสั่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ซ่าซ่างวม <laughs> งองู วอแหวนมอมะงวมอืม ใบงวม อืมจะเข้ากัน อร่อยเด้อ <laughs> แซ่บนัวเด้อ อืม ต้มๆนิดนึงเปรี้ยวๆ
ครับส้างวมเป็นอาหารพื้นบ้านของชาว ทางเหนือนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดแพร่นะครับ อำเภอลองนะครับ วันนี้ก็มากินที่นี่นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามจารเจียง Channel นะครับ เพื่อจะสรรหา สิ่งต่างๆมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจารเจียง Channel นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝากภาษาเมืองวลคำวันนี้คือ
บอกความหมายว่า งามปิลี่คืออย่าง
ก็คือคนงามนั่นแหละคนสวยนั่นแหละ
คนงามเหมือนสาวน้อย
เออเหมือนสาวน้อยแรกรุ่น
อ๋อ
สาวน้อย
ขึ้นมาเนี่ยงามพี่ลี่
งามปิลี่อันนี้ภาษาภาษาเมืองแป้ภาษาเมืองภาษาเมืองเนาะ
ภาษาเมืองค่ะ
ภาษาเหนือ ภาษาเมืองงามปิลี่หมายถึงสวยงาม
งามพี่ลี่คือ สวยงามเหมือนสาวน้อยแรกรุ่นน่ะงามพี่ลี่เนี่ยหมายถึงเจ้า
อ๋องามปิลี่โอเค นี่